จังใดผู้เปิด โอ้ เพิ่นสายอยู่นี่ เครื่องสายเพิ่นอยู่นี่แม่
สวัสดี
เครื่องสายเพิ่นอยู่นี่ บ่ได้แท้
เราอยู่ที่
บ่แม่น
งานบุญ
เอาเบิ่งผู้บ่าวผู้ เบิ่งความหล่อของผู้บ่าวผู้ไปพลางๆ
อยู่ที่จังหวัดโคราชเลยเนาะ
ถึงสิดำก็ดำหล่อดอกพ่อเอ้ยแม่เอ้ย
กาฬสินธุ์
เอากาฬสินธุ์
หมอลำเค
หลง หลง
เค ศรีวิไลกับทีมงานศรีวิไลเฮาทุกคน
กาฬสินธุ์ อันนี้อำเภออะไรคะเนี่ย
แม่ๆ ตามมา มีแต่ยูทูบเบอร์ช่องดังๆ
นี่นะคะ นี่ครับ พากันมาร่วมงานนะคะ
บุญกุ้มข้าว
บุญกุ้มข้าว
ถึงจะเป็นบุญเล็กๆ ครับ
ร่วมงานกับหลวงตานะคะ
แต่ว่า
เป็นงาน
ยูทูบเบอร์ชื่อดัง
ไม่ใหญ่นะคะ งานเล็กๆ แต่ว่าเต็มไปด้วยความอบอุ่นนะคะ นี่นะคะ
พ่อใหญ่สีตึงแน่ แม่ใหญ่อรุณตาสมหวังแน่
หนองแสง
มีแต่ซื้อ
บ้านหนองแสงเนาะ
นะครับ ผมมา
ภาพบรรยากาศนะคะ ตอนนี้ก็คือพ่อครูเป็นพิธีกรนะคะ เปิดงาน
มาให้กำลังใจบ้านศรีวิไลครับ
เนี่ย มีแต่อ้ายน้องเนาะ มีแต่พ่อๆ แม่ๆ เนาะ มาร่วมงาน
ใช่เหรอผู้ใหญ่บ้าน ฮะ
อันนี้ก็จะเป็น
เป็นผู้จังไดผู้ใหญ่บ้าน อันมาสร้างว่าบ่ฮู้จักว่านักร้องสิ
ยายศรีกับยายศรีตึงเนาะ ยายอรุณนี่ น้องมังกร แล้วก็ไอคิวก็มานำกันเด้อ
กินอีหลีละตอนนี้หิวน้ำอยู่
มาร่วมงานนำกัน ร่วมงานเนาะ นี่
บ่อึดดอก
งานบุญกุ้มข้าวเนาะ ม่วนๆ ฮ้องเพลงม่วนๆ บ่มีหยังดอกมื้อนี้ก็ได้
สมชื่ออยู่ตัวละ
มาร่วมงานบุญกับหลวงพ่อเนาะ
สมบูรณ์ได้จักตันละครับ ข้าวนี่
ยายนะคะ ยายอรุณ
ได้จักตัน ได้จักสอบ
นี่ผู้บ่าว ผู้บ่าวอินดี้
โอ้ บ่ทันเช็ค
แม่นบ่ ผู้บ่าวอินดี้สองคนนี่
โฮมกันเบิดแม่นบ่แม่
ผู้บ่าวอินดี้แม่นบ่
โอ้
ผู้บ่าวอินดี้ก็มาเด้
เว้าลองไมค์ไปซั่นล่ะครับ พี่น้องครับ เว้าลองไมค์ไปซะก่อนเนาะ
ตอนนี้กำลัง
เดี๋ยวให้เพิ่นเช็คซาวด์ เช็คหยังเรียบร้อย
เช็คไมค์นะคะ
เฮาจั่งค่อยสิปล่อยให้ลูกๆหลานๆ
สาวปรารถนาหน้าใสสวยครับ
ให้รอหม่องใดล่ะแม่
เอานี่นะคะ บรรยากาศนะคะ
เอ๊ะ มันนี่มันสิเบียด
ตอนนี้น้องป่านก็
แขนบาดออกไปเป็นกว้างๆ
ไลฟ์สดไปด้วยนะคะ นี่ไลฟ์สดไปด้วย
ฟ้อนลงพวงลงพวงอยู่นี่
นี่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศนะคะ
คันขึ้นมาฟ้อนแต่ละเทื่อ
สี่สาวบ้านศรีวิไลนะคะ แล้วก็หนึ่งบ่าวนะคะ ศิษย์พี่นะคะ ศิษย์พี่ก็มานำเด้ ศิษย์พี่ก็มานำ น้องธิดา แล้วก็น้องไอซ์นะคะ น้องไอซ์ก็มาด้วยนะคะ นี่น้องไอซ์ก็มา
นะครับ จักครู่
ลงจาก บขส.
เฮาก็สิได้ม่วน
ลงรถฮอด บขส. ก็มาเลยเนาะ มาร่วมงานเลยเนาะ
อันนี้
ด่วนๆ เนี่ย
ถือว่าเป็นบุญกุ้มข้าวเนาะ เอาไปวัดใดล่ะแม่ ไปวัดหลวงพ่อเฮานี่บ่ โอ้ เนาะ บารมี
เอา เดี๋ยวมาฟังเพลงม่วนๆ กันเนาะค่ะ กับบ้านศรีวิไลเฮากันเด้อพี่น้อง นี่
หลวงพ่ออนันต์เฮานี่ครับ เป็นนักปฏิบัตินักภาวนานะครับ แล้วก็นักพัฒนาด้วย สังเกตเบิ่งวัดเบิ่งวาเพิ่นเนาะ นั่นแหละเห็นว่างานลูกหลาย ข้อยก็ย่าง มาหาตัว เอา จกมาโลดแม่เอ้ย ใบร้อยก็ได้เด้อแม่เด้อ แม่ทันมาแล้ว ผู้งามๆ นี่ก็ทันมา 20 บาท ละวิ่งไปมาก็ทำจิตเพ่ง เช็คตัวเองเป็นตา ปากว่าเบื่อน้องหลาย บ่อยากเห็นบ่อยากพ้อ แต่ใจน้องห่วงบ่หา
ขอบคุณค่ะ ทักทายสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเด้อค่ะ น้องพัฒนา ศรีวิไลเด้อค่ะ เอา พวกกันต่อกับผลงานเพลงต่อไปเด้
พี่น้อง อย่าเห็นทุกทิ้งกัน รับสมัครแดนเซอร์เด้อ
ขอบคุณค่ะ สวดๆ ให้น้องปรารถนาแหน่เด้อจ้า
เอ้า ยาวต่อครับพี่น้องครับ
ต่อเด้อค่ะ วันนี้ก็มาพ้อกับนักร้องนะคะ สาวสวยนะคะ
น้องไอศรีวิไล สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องบ้านหนองแสงทุ่ง
นะคะ ตอนนี้ก็ถือว่าจบงานแล้วนะคะ จบงานแล้ว ตอนนี้ก็คือกำลังจะนับยอดนะคะ ยอดที่ชาวบ้านนะคะได้ร่วมทำบุญเนาะ ใส่บาตรนะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่าจะได้เท่าไหร่นะคะ นี่แหละ อันนี้จะเป็นศาลาประชาคมบ้านหนองแสงทุ่งนะคะ หมู่ 8 ค่ะ วันนี้มาร่วมนะคะ ร้องเพลง
แม่นครับ
มาร่วม
มานำกันเบิดครับ
ทำบุญเนาะ
ครับ เบิดครับ
เนี่ยนะ
เดี๋ยวเราจะนับดูยอด เพื่อว่า
มาเบิ่งยอดกันทุกคน ว่าจะเป็นจังใด เดี๋ยวมาเบิ่งยอดว่า
ฟังอยู่
อันเลขสิออกเลขหยัง
จักบาท เดี๋ยวเฮาสิเบิ่งกันครับพี่น้องครับ เฮาสิมาเบิ่งมาลุ้นกันว่า คันยอดเท่าใดมื้ออื่นเลขลาวออก เพิ่นว่าซั่นเด้ ได้จักบาท
นี่คือบรรยากาศนะคะ ชาวบ้านน่ารักมากเลย
อ่ะ เป็นไงก็ได้เนาะนะครับ พูดแล้วพอเด้อ
นี่นะคะ พ่อแม่แม่น่ารักมากเลยค่ะ เดี๋ยวมาเบิ่งว่ายอดที่พ่อแม่พี่น้องได้ร่วมทำบุญในครั้งนี้ จะเป็นตัวเลขอีหยัง สิออกเลขหยังเนาะ
บ่มีไผดอกปันแจก มันบ่แตกออก
อยู่คำม่วนค่ะ อันนั้นอยู่สะหวันนะเขต
แต่ละเราเนี่ยบ่นำกันบ่
แม่น อยู่คนละแขวงค่ะ อันนี้แขวงคำม่วน อันนี้แขวงสะหวันนะเขต จ้า
ใกล้กัน ใกล้กันบ่
ประมาณ 100 กว่ากิโลค่ะ
โอ้
เพลงบ้านพระเจ้าเนี่ย เพลงจังได๋
หยังคะ
บ่แม่นทางตามถิ่นเผาผีต่าง
เพลงบ้านหนูบ่ หนูก็มีเพลงแฟนเก่านากายค่ะ
ฮะ
แฟนเก่านากาย เพลงหนูค่ะ ค่ะ ก็จะมีสถานที่ท่องเที่ยวของแขวงคำม่วน ฝากอ่ะเด้อค่ะ
งานยาปูมาซอยได้บ่ งานยาปู
ฮะ
งานยาปูมาซอยได้บ่ งานยาปู
ฟังเพลงไปเรื่อยๆ ครับ แล้วก็เราจะรอยอด
อะหยังคะ
งานเลี้ยงเจ้าปู่
ครับอยู่บ่
อ๋อ
มาซอยได้บ่
ได้ค่ะ ได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ราคามันจ้างเลย
ฮะ
ราคาจ้าง จ้าง
อันนี้บ่รู้คือกันค่ะ นี่นะคะ ภาพบรรยากาศนะคะ หลังจากเราจะได้จบงานนะคะ เดี๋ยวมาเบิ่งตัวเลขกันว่าจะออกเลขหยังนะคะ ยอดที่พ่อพ่อแม่แม่ร่วมทำบุญในวันนี้นะคะ นี่ค่ะ ตอนนี้เราก็จะได้รู้ยอดกันแล้วนะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่ายอดพ่อแม่พี่น้องร่วมทำบุญกี่บาท
ผู้ที่เพิ่นมักเนาะ เพิ่นมัก เงินที่เฮาร่วมสมทบหากันมาได้ครับ ตั้งแต่เริ่มรายการจนฮอดปิดรายการ ยอดอยู่ที่ 3,204 บาทครับพี่น้องครับ อนุโมทนาสาธุนำกันครับ
สาธุ
อ่ะ ผู้ใดมักก็เอาเด้อ 320
ฮะ
3204 ครับ 3204 แล้วก็สิมอบให้เท่าไหร่แม่ผู้ใหญ่บ้าน โอ้นี่มอบให้ผู้ใดเป็นคนรับ
3204 นะคะ
เป็นคนรับครับ 3,204 บาท 04 นี่แหละ อยู่นี่ นั่นแหละเนาะ อ่ะ มอบเลย
ได้ยอดแล้วนะคะ
ครับผม
เอา นี่แหละค่ะ
อนุโมทนา
เดี๋ยวน้องปากับพ่อโคนศรีวิไลก็จะได้เดินทางไปเตรียมตัวนะคะ เพราะว่าพรุ่งนี้เรามีงานนะคะ นี่แหละ พรุ่งนี้เรามีงานกัน
ก็คือถวายแล้วก็คือถวายครับ
เดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้นะคะ วันนี้ก็ประมาณนี้ค่ะ
ลูกหลานบ่มีเงินมาโฮม ก็ได้เอาเสียงมาโฮม พอเสียงมาโฮมต่อยอดได้ส่ำนี่แหละก็เอา